หันหน้ามาทางนี้แกน่ะนะหันหน้า
คุณยายจับ control นะจับฟังหุ่นน้ำ ครับผมนั่นแหละโอ้ เป็นยังไงครับดีวะ <laughs> ดีนะครับ โอ้ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบายทินพรหมดิตฮะ อีกแล้วครับ ไม่แกะกล่องนะผู้ชม นี่ครับกำลังจะเอาไปลงหน้างาน คันนี้ฮะเดี๋ยว ผมพาไปดูท่านเจ้าของก่อนครับกับเฮียไพโรจน์นะฮะเฮียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเฮียคันนี้
ก็จองนานมากคันนี้
จองนานมากแต่ว่าสมกับการรอคอย
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมพาไปดูอ่ะไป
ครับ
เชิญครับเฮีย
อ๋อ
สิ่งที่บอกว่าสมการรอคอยคืออะไรอ่ะเฮียเฉลยหน่อยครับ
ของแถมไปลาย ที่ให้มาเพิ่มเติม
<laughs> ท่านผู้ชมครับมีไม่กี่คันนะครับเป็นรุ่น
อ่า ครับ
limited นะฮะมีไม่กี่คันจริงๆลาย piping นะฮะ
ครับ
ลายหัวแยกท่านผู้ชมบ้านเราเรียกกัน จุดนี้ถ้าเกิดว่าติดเพิ่มนี่ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับ ได้ข่าวว่าแสน up อยู่แล้ว120,000 130,000ประมาณนี้ผู้ชม แบบกิ๊กก๊อกก็ประมาณสัก 80,000เนาะ อ้าวโชเฟอร์เรารออยู่แล้วครับรอแล้วข้างบน แม่ ACE ผู้ชม 215C ครับรุ่นใหม่ล่าสุดของSANYขายดิบขายดีจองกันข้ามเดือนครับ <laughs> ค่าตัว 3,590,000ไม่ขึ้นใช่ไหมเฮียราคาไม่ขึ้นเนาะของเฮียจัดกี่ปี
4 ปีสี่
4 ปีไม่มีดอก
ครับไม่มีดอกสี่
กับภารกิจในการส่งมอบรถใหม่นะครับ 215C ในรุ่น ACE Super แหมสุดยอดครับท่านผู้ชม ทางเฮียบอกว่ารอนานแต่ว่าก็คุ้มค่าครับเพราะว่าสิ่งที่ได้มาก็คือในเรื่องของ ลาย piping นะครับ ปะผมพามาดูสัมผัสแรกของการลงหน้างาน โชเฟอร์นี่เพิ่งสัมผัสนะฮะ ก่อนหน้านี้ครับเคยขับรุ่นอื่นมาก่อนแต่ว่าจังหวะ ของ control นะผู้ชมมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันตัว SANY ครับเป็น control พัดนะฮะสกิดนิดครับแต่ไปเยอะ เอาครับท่าสวยนะผู้ชม ปะจากนี้ไปฮะผมพาไปดูการทำงานแรกของซานี่นะครับ แต่ก่อนอื่นฮะมาตรฐานในการส่งมอบก็คือ ช่างนะครับจะเป็นคนแนะนำฟังก์ชันในการใช้งานรวมทั้งการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ นี่คือมาตรฐานในการส่งมอบของซานี่ไทยยนต์นะผู้ชม บุ้งกี 0.9 ครับลาย piping นะฮะที่แถมมาเป็นสิ่งที่โดดเด่นเลยช่วงล่างสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นช่วงล่างแบบ LC นะผู้ชม roller 8 ตัวครับ SANY 2154 คุ้มค่าแก่การรอคอยครับแล้วก็คุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะ
สวัสดีครับ พบกับเซลล์อ้นอีกแล้วนะครับ วันนี้มาส่งรถซานี่ SY215 AC อีกแล้วครับ ทุกท่านสงสัยว่าโปรโมชั่นเปลี่ยนไปหรือเปล่า ผมจะบอกว่าซานี่รถขุดมาตรฐานโลกครับผม โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นด้วยราคาค่าตัว 3,590,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 349,000 บาท สนใจเป็นเจ้าของรถขุดซานี่ ติดต่อซานี่ไทยยนต์หรือว่าเซลล์อ้นได้เลยนะครับ หากท่านใดกำลังหาเบอร์เซลล์อ้นอยู่นะครับ เบอร์เซลล์อ้นสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้นะครับ ที่เบอร์ 061 3039 577 ครับ เซลล์อ้นครับผม
มาครับผู้ชมครับ เรานั่งรถใหม่ไปนะฮะไปดูการทำงาน เดี๋ยวทางช่างครับจะไปอธิบายฟังก์ชันในการใช้งาน
หาทางออกมาจากบ้านไปได้เลย ครับ มาเรียนอยู่บุรีรัมย์ อ๋อ ครับ เอ้โลกมันกลมเติบอยู่เด้นี่
ออกไปเรียนโรงเรียนใกล้กันนี่มึงมาจับแม่ก่อน
เรียน
เอาน้องหันหน้าไปทางนู้น
นี่เจ้าของรถตัวจริงนี่แหละว่าเจ้สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ ถือว่าเป็นเคล็ดนะผู้ชมนี่คือ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ คุณยายฮะ90 ปีนะครับขึ้นรถขุดซานี่
ที่สุดมาให้รถอายุยืนที่สุดอย่าพี่อย่าพัง
<laughs> แม่นว่าป๋าสินะครับนี่คือเคล็ดมันนะครับ
เออ อยู่น้ำเฮาโดน ถ้าผู้เฒ่าอยู่ในบ้านอายุหลายที่สุดเอาผู้นั้นพะนะ
อ๋ออันนี้พื้นเพเลยครับป๋าเนี่ย
เออ
อยู่เขตเลยครับ
ผมอยู่นี่แหละ
อ๋อ
อยู่หายโศกครับอยู่หมองรถเลี้ยวมาแต่ถนนลาดยางมาก็
ครับผม
เอาพี่กอขึ้นมา
อำเภอพุทธไธสงนะครับ
ได้โศก
ไม่บัว หลายคน เอา นี่แหละ จะได้เฮงเฮงรวยรวย มีงานเยอะๆ ขอให้รวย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 
ไปท่านผู้ชมผมพาไปฟัง นี่ครับ
มีงานหลาย
พรดีๆฮะของผู้เฒ่าผู้แก่
ไหลก็อยู่หม่องนี้ละ ให้เงินทองไหลมาเทมา
ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาให้งานหลายๆให้รวยรวยให้เฮงเฮง
ให้รวยๆ
ให้งานล้นมือ
จากน้องเงินก็ได้ไปน้องอื่น
รถก็ให้ค้ำให้คูณอย่าให้มันเสีย ให้มีแต่ดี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 
ยายผูกแล้วก็ขับลองบึงน้ำเด้อ
<laughs> เออดีดีเด้อเออเสียคิดดีเดี๋ยวเอาเลยให้ยายจับ control จักหน่อยเนาะ
เอา นี่เด้อเดี๋ยว
สตาร์ทเลยให้แกยก control ขึ้นจักนิดนึง
น้องอยู่กลางเดินน้องหมด หมุนเร็วติ้วเร็วติ้วอยู่
<laughs>
ไปจุดข้างบนก่อนแล้วก็ค่อย บอกเพิ่นน้องจุดแบบไหนน้องก็จับมือเพิ่นว่ะ
เอาไปเขียนกับเขียน
น้องก็จับมือเพิ่นว่ะ
เก็บจุดจุดซื้อรายได้3 จุด
เออ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอา มีคุ้มครองคุ้มครอง
เออหันหน้ามาทางนี้แกน่ะเออหันหน้ามา
คุณยายจับ control นะจับฟังหุ่นน้ำ ครับผมนานแล้วโอ้ เป็นยังไงครับดีวะ
ดี
<laughs> ดีนะครับ
ดี
โอ้
สีงามบ่ทันเลิศ
อ่า
คุณยายจะพาไปขุดบ่ครับมันเนี่ย <laughs> ตักแรกให้เราตักคือสิดีเนาะครับ
เวียดนาม
ท่านผู้ชมครับนี่คือมาตรฐานในการส่งมอบรถนะครับ ทางช่างศูนย์ครับก็จะไปอธิบายฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ให้กับทางโชเฟอร์แล้วก็ทางเจ้าของรถนะครับ ได้รับรู้ถึงจุดตรงนี้ฮะ โหมดในการใช้งานครับมีหลักๆอยู่5โหมดด้วยกันเริ่มจาก โหมด E นะผู้ชมโหมด E นั่นก็คือ Eco ครับ แล้วก็เป็นโหมด S นะครับ Standard ฮะต่อไปครับเป็นโหมด L นะครับโหมด L เขาบอกว่าเป็น Light Duty นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับทำงานในโหมดที่เคลื่อนที่ลำบากแล้วก็ เอาไว้แต่ง slope ขอบนะครับ มือใหม่ฮะใช้โหมดนี้แต่ง slope ขอบสวยเลย โหมดต่อไปครับเป็นโหมด H
คาดว่าอย่างต้านี่เรื่อง
ก็คือ Heavy Duty ครับสูงสุดของพลังงานเครื่องยนต์นะฮะ
ต้านี่ ผม
โหมดสุดท้ายครับโหมด B ได้ใช้แน่นอนครับโหมดนี้เพราะว่ามีลาย piping นะครับติดมากับตัวรถด้วย11 รอบต่อนาทีครับ ในการหมุนวงสวิงนะฮะ คลิปหน้านะครับผมพาไปดูการขุดและก็สัมผัสแรกของซานี่นะฮะ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้าครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ